ทำเอาหลายคนแตกตื่นฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อพบว่าแฟนคลับคนหนึ่ง คลั่งรักแอร์ the mousses โพสต์ภาพสวมแหวนเพชร นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมกับแท็กหาหนุ่มแอร์อีกด้วย ทำเอาหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าหนุ่มแอร์ขอแต่งงานและเป็นแฟนกับเธอคนนี้ จนหนุ่มแอร์ออกมาแก้ข่าวว่าไม่ใช่และไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วย ล่าสุดนะคะ หนุ่มแอร์ได้เปิดใจผ่านสื่อถึงเรื่องนี้บอกว่า เจ้าของโพสต์คนดังกล่าวเป็นแฟนคลับที่เคยเจอตามงานปกติที่ต้องออกมาแจ้งความ เพราะมีการนำชื่อของตนไปแอบอ้าง และมีคนหลงเชื่อ จึงตัดสินใจปรึกษากับต้นสังกัดให้ทนายความ แจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน แต่งานนี้นะคะ พอแจ้งความไปก็ดันเจอแฟนคลับคนดังกล่าว สู้กลับ อ้างว่าหนุ่มแอร์ทำให้ตนเสียชื่อเสียงทั้งที่ตอนหนุ่มแอร์โพสต์นะคะ ก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อหญิงสาวรายนี้ ก็คิดว่าเรื่องนี้นะคะ ไม่จบลงง่ายๆ หลักฐานที่ได้มาก็เยอะมากๆด้วย พร้อมกับทิ้งท้ายอีกว่าอยากให้แฟนคลับมีขอบเขตในการชื่นชอบศิลปิน